สวัสดีครับ พบกับ Raida Toy Collector อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะ Review ทำสีนะครับ SMP Daidenjin นะครับ จากขบวนการ Daidenji ใช่ไหมน่าชื่อขบวนการนี้ก็เก่าจนผมแบบเกิดไม่ทันดูอีกขบวนการหนึ่งนะครับ แต่ว่า มันมีจังหวะให้ซื้อหุ่นแล้วอะก็ ซื้อเก็บไว้ดีกว่า มันก็ดูสวยดูเท่ด้วยพอสมควรนะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีบล็อกอันนี้นะครับ เป็นบล็อกกล่องคลุมสีออกเขียวๆหน่อย เขียวฟ้านะครับ ออกเป็นเคลน อะไรประมาณนี้ ก็ตัวนี้เนี่ยจะออกมาไล่ๆกับตัวยานของมันนะครับ ตัวเดนจิไทเกอร์ ก็อันนี้เป็นตัววางขายปกตินะครับ ในกล่องคุ้มเนี่ยก็จะมีกล่องแยก2กล่องนะครับ ตัวกล่องคุ้มก็จะมีรอยปะสลับฉีก เหมือนเดิม ชึบ อันนี้ออกมาเลย2กล่องนี้นะครับ โดย2กล่องนี้เนี่ยก็จะแยกเป็นกล่องเบอร์1และเบอร์2นะครับ นี่ อันนี้ ฝั่งไหนเป็นหน้ากล่องวะ น่าจะอันนี้เป็นหน้ากล่องนะครับ ก็เขาก็จะแบ่งเป็นแบบกล่องละครึ่งลำนะครับ ก็จะมีลูกเล่นการแปลงร่างจากยานเป็นตัวหุ่น ก็แบบหุ่นมีความเป็นโบราณมากๆเลย แล้วด้านหลังก็จะมีโฆษณาของตัว เดนจิไทเกอร์นะครับ พร้อมกับตัว ขบวนการของมัน ถ้าใครอยากได้ครบเนี่ยก็ มันจะเอาออกไล่ๆกันกับตัวโชโดด้วยนะครับ ซึ่งตัวโชโดซูเปอร์เนี่ยก็จะออกในถัดไปก็ สำหรับบันไดแคนดี้ทอยก็เอามาวางคู่กันได้สวยงามเลย เดี๋ยวมาลองแกะกันดูนะครับ เอ๊ะ จิกแล้วกัน ชุบ อันนี้คือกล่องเบอร์1นะ กล่องเบอร์1สิ่งที่เราได้มาก็มี ใบประกอบเนาะ อันนี้ใบประกอบ แผ่น A แล้วก็อันนี้ ก็เป็น วิธีการแปลงร่างนะครับ อยู่ให้กล่อง A 2 แผ่น ซึ่งก็จะประกอบด้วย อันนี้เป็นตัวดาบทำสีให้แล้วด้วย โอ้ยเยี่ยมเลยอันนี้ สบาย แต่ว่า อันนี้เขาจะมี ทำลายตัวหนังสือเขียนว่าเดนจิเคนนะครับ เดนจิเคนนะแล้วเคนแปลว่าดาบเดนจิก็ ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ใช่ไหมก็เป็น หรือว่าแม่เหล็กก็ได้ ผมไม่รู้ว่าควรจะแปลยังไงดี โอเค สติกเกอร์ก็มีมาให้ไม่เยอะนะครับ มีลงสีมาให้ด้วยบางจุด อันนี้ โอ้ อันนี้หัวใช่ไหม โอ้ ดีจังเลยอะ สะดวกแล้ว สบายทีนี้ อันต้องทำสีไหมเนี่ย ถ้ามันอย่างนี้ ไหนดูซิ สีฟ้าก็แบบเฉพาะตัวมากๆ เฮ้ย ผมว่าตัวนี้ ผมว่าผมไม่ต้องทำสีแล้วแหละ ผมว่ามัน สมบูรณ์แล้วอะ นี่คือแค่2กล่องประกอบกันนะครับ สบายเลย ชึบ ชึบ อันนี้กล่องเบอร์2มันจะแน่นกว่าเดิม กล่องเบอร์2มีใบประกอบใบเดียวนะครับ ใบนี้น่าเป็นส่วน เอ๊ะ กล่องนี้น่าเป็นส่วนขา ชึบ กับอาวุธมีลูกตุ้ม เอ๊ะ สวยจังเลยอะ สีมันดูดีอะ มีโซ่เหล็กนะครับ บูมแมลง แล้วก็ แผงสีขาว ขาวนี่จะออกไปทางแบบขาวแบบเหลืองๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ขาวแบบเป็นขาว ขาวใสขาวฟ้าอะไรพวกนี้ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมมา อาจจะทำสีบางส่วนนะครับ แล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูทีนึงแต่ ผมคิดไม่ออกว่าจะทำสีตรงไหนอ่ะ มันสวยแล้วอ่ะ ดีมากเลยเนี่ย ตัวนี้แยกสีก็ดี สกินให้ก็ดี เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ สำหรับตัว Daidenjin ตอนนี้ผมก็ไป ประกอบมาเรียบร้อยนะครับ ก็ลงสีไปนิดเดียวเอง ลงสีไปแค่หน่อยเดียวจริงๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าสีมันเฉพาะตัวมากๆแล้ว แล้วก็ทำสีมาให้หลายจุดแล้ว ก็คือไม่ได้ทำจุดอะไรเพิ่มเลย ซึ่งหลังจากที่ได้ประกอบทำสีแล้วเนี่ย ผมคิดว่าไม่ทำสีดิ หลังจากที่ประกอบไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้คือ SMP ที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ คือมันดี มากๆจริงๆอ่ะ แบบ ถึงแม้ว่ารูปร่างมันจะเป็นหุ่นสมัยเก่า แต่ว่าจุดขยับมันสมัยใหม่ ลูกเล่นมันสมัยใหม่ ทุกอย่างมันดูดีมากๆนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัว ยานก่อนแล้วกัน ตัวยานเนี่ยก็คือตอนประกอบเนี่ยเขาจะ แบ่งเป็น2กล่องนะ กล่อง A เนี่ยก็จะเป็น กล่อง A นี่จะได้เท่านี้ ได้หัวยานนะครับ แล้วกล่อง B เนี่ยก็จะเป็นท้ายยาน ส่วนนี้ลงไปนะครับ ก็เอามาประกอบกันเป็นลำเดียว ส่วนของอุปกรณ์เนี่ยก็จะมี เดนจิเคนนะครับ เป็นดาบ อันนี้ผมก็ อันนี้ต้องทำสีก็คือส่วนสีทองสีดำที่เป็นตัวหนังสือเนี่ย ที่เขียนว่าเดนจิเคนอันนี้ก็อันนี้ทำเพิ่มเข้าไป แล้วก็อันนี้ส่วนลูกตุ้ม ก็มีทำสีตรงส่วนของตัวลูกตุ้มเนี่ยแหละให้มันแวววาวขึ้นนะครับ แล้วก็ มีระบายสีตรงส่วนตัวดีแล้วก็สีแดงนิดหน่อย สีทอง แล้วก็ อันนี้เป็นใบมีดหน้าใบบัวแรงเนาะ ก็เขาลงสีให้เยอะแหละ ก็ทำแค่สีดำกับสีแดงเพิ่มเข้าไป ด้านในนะครับ แล้วก็หน้ากากเนี่ยเขามีเปลี่ยนมาให้2แบบ ก็มี แบบนี้เป็นแบบให้เลือกติดสติกเกอร์ได้ อันนี้ผมเลือกติดเป็นแบบว่าวิงวิง แล้วก็จะมีมือเปลี่ยนมาให้เยอะเลย อันนี้ เป็นมือแบร์ มือนี่ก็ลื่นนิดนึง มือแบร์2ชิ้นนะครับ แล้วก็ เป็นมือที่คลี่ออก อันนี้ก็สวยมากทีเดียว แล้วก็มีมืออันนี้เอาไว้ถือบูมแมลงโดยเฉพาะเลยสองข้างนะครับ และสุดท้ายก็มีอันนี้ เป็นชิ้นอะไหล่ของ เป็นชิ้นสีเหลืองนี่นะครับ เป็นอะไหล่ของส่วนนี้ ส่วนปลายยานสีเหลืองอันนี้นะครับ เขาให้มา4ชิ้นก็คือใช้2ชิ้นแล้วก็อะไหล่2ชิ้น ซึ่งแน่นอนเป็นหน้าที่อะไหล่ผมทำหายไปแล้ว1ชิ้นนะ ตอนนี้เหลือชิ้นเดียวแล้ว <laughs> ทำหน้าที่ส่งเวลาจริงๆ ไม่ได้ทำหายตอนใช้นะ ทำหายตอนเมื่อกี้ <laughs> ทำหายก่อนถ่าย ซึ่งตัวสติกเกอร์เนี่ยเขาจะให้มา2แบบนะครับ ก็คือ สติกเกอร์ในส่วนของในเรื่องก็คือแบบ ด้านบนเส้นเนี่ย ส่วนด้านล่างเส้นน่ะเป็นสติกเกอร์ในหมวดของ DX ก็คือแบบทำถ้าอยากได้ feel DX อันเก่าอ่ะก็ติดสติกเกอร์อันล่างเพิ่มเข้าไปได้นะครับ อย่างอันเนี้ยสติกเกอร์ที่ผมติดเข้าไปจะมีส่วนที่เป็นแบบตามเรื่องนะครับ ก็คือ ส่วนของเข็มขัดแล้วก็ส่วนของหัวเข่า อันนี้เป็นบูมแมลงกับ ตัว ลูกตุ้มที่จับลูกตุ้มก็ไม่ได้ติดนะครับ แล้วก็จะมีสีดำเล็กๆน้อยๆก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้ติดไม่ทำสีอะไรเลย ก็ปล่อยเอาไว้เพราะว่าลืมนะครับ อันนี้แล้วก็มีสติกเกอร์อีกชิ้นเป็นสติกเกอร์แบบ แวววาว อันนี้ก็จะติดที่หัวเข่าเหมือนกันแต่อยู่อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูอีกทีนึง ส่วนของชิ้นนี้ อันนี้เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ส่วนลูกตาเมื่อกี้ที่เป็นวิงวิงนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นส่วนไหล่ ส่วนไหล่อันนี้ แล้วก็มีที่เดนจิเคนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเป็นแบบว่าถ้าอยากได้ feel DX ก็ติดสติกเกอร์ชุดด้านล่างนี้ ก็ชุดนี้เนี่ยจะไปติดที่แขนเดี๋ยวไว้ให้ดูทีนะครับมันซ่อนอยู่ งั้นเดี๋ยวเรามาลอง แปลงร่าง แล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ เกิดไม่ทันเหมือนกัน น่าจะเก็บล้อกันแล้วกันนะ เก็บล้อ ชึบ แต่ถึงเก็บไม่ทันแต่เป็นตัวนี้ผมดีใจที่ผมเอามามากเลยอะมันสวยมากเลยอะ นี่นะครับ เงียบเข้าไปแล้วก็ส่วนของขา ก็สามารถ ปรับลงมา แบบนี้นะครับ ก็พับชึบ ได้เท้าแล้ว แล้วก็เดือยนี้ก็เก็บเข้าไปได้ ขานี้ก็เรียบร้อยหนึ่งข้าง ชึบ ลงมาอีกข้าง แล้วก็ พับปีกยานเก็บเข้าไป ส่วนของหัวอันนี้ก็จะเก็บอยู่ก็เอาขึ้นมา ก็พับแล้วก็ เอาหน้าอกขึ้นชึบ โอเคหน้าอกประกอบกันเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปก็ แขนเนี่ยเขาจะมี ให้ดันขึ้นนี่นะครับให้ดันไหลขึ้นชึบ จากนั้นก็ แยกเอาเขาออกนี่ เรียบร้อยอะสำหรับหุ่น Denjiman อันนี้ ก็ เมื่อกี้จากเมื่อกี้อยากยันเมื่อกี้เป็นอันนี้ได้แบบ smooth มากเลยอะไม่ต้องมีเปลี่ยนชิ้นส่วนไม่ต้องมีอะไรเลย ผมคิดว่ามันดีแบบ มันดีจริงๆนะ และในส่วนของจุดขยับนั้นตัวนี้ก็คือเวอร์มากจริงๆเดี๋ยวมาจุดอันนี้ก่อนมันมีไฮไลท์เจ๋งๆข้างๆยานนะครับคือ ที่ขาเนี่ยเขาจะมีฝั่งนี้จะไม่มีนะจะมีแค่ฝั่งขาข้างนี้ คือเขาจะซ่อนอันนี้ นี่เปิดเข้ามาได้มันคือประตูเข้าไปที่หุ่นอะ แบบว่าเปิดประตูก็เดินเข้าไปโอ้เจ๋งมากครับใส่ใจจริงๆแล้วก็ ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเราสามารถเอานิ้วจิ้มเข้าไปชึก นี่ แล้วก็จะเปลี่ยนฝั่งได้แล้วก็สามารถเอาด้านนี้กลับมาแปะแทนได้อย่างนี้นะครับ เจ๋งจริงๆอันนี้ เป็นตัวที่ สุดยอดจริงๆ และเรื่องของจุดขยับนั้น ดูที่ไหล่ก็จะมีแบบว่าก็ขยับได้หมุนทั่วไปแหละหุ่นยนต์หมุนรอบ แต่ว่าข้อพับแขนนั้น นี่นะครับมันเห็นเป็นกระบอกกระบอกเลยใช่ไหม <laughs> มันไม่เหมือนจะขยับได้แต่ข้อต่อมันซ่อนแบบซ่อนดีอ่ะ อันนี้แขนข้างสีแดงขยับสุดนะ เดี๋ยวตรงส่วนฝั่งสีขาว ฝั่งสีขาวก็ขยับได้อีก นี่นะครับมันแบบ มันไปสุดเลยอะ คือทั้งสองข้อแล้วการแยกสีก็สมบูรณ์แบบมากเลยคือ มันไม่มีแบบมันแยกชิ้นแบบแยกสีหมดเลยอะอย่างสีดำตรงเนี้ยถ้าเป็นปกติก็คงเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมแต่นี่คือแยกสีแล้วแยกมาแม้แต่สีดำตรงส่วนข้อพับอะมันก็ยังแยกให้นะครับ คืออันนี้คือสุดจริงๆส่วนของขาเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นแบบ เคยเห็นแล้วในชุดอื่นแหละแต่ว่า ก็ยังชอบอยู่ ส่วนของขาก็จะเนี่ยมึงแม้ติดกระโปรงใช่ไหมแต่ก็ไม่ติดนะนี่ก็ยังดึงออกมาได้ ดึงออกมานอกกระโปรงได้เลยอะ แล้วก็ข้อพับเข่าก็สามารถขยายจุดขยับเพิ่มได้ ด้วยการ พับออกมาอย่างนี้แล้วเราก็ เก็บที่บังขาไป ก็สามารถเพิ่มจุดขยับเพิ่มเข้ามา นี่แล้วก็ข้อต่อ2ขั้นเหมือนเดิมมีขั้นสีขาวเพิ่มเข้ามาอีก นี่ เวอร์จริงสุดยอดจริงตัวนี้ เดี๋ยวเก็บข้างนี้ด้วยชึบ คืออีกนิดนึงถ้าขยับนิ้วได้คือเกิน minipla ไปแล้วอะ แต่ด้วยความที่เขาทำสีแยกสีมาให้สมบูรณ์แล้วเนี่ยก็เลยทำให้ผมไม่สามารถเปลี่ยนสีมันได้เพราะมันจะงานยากอ่ะอันนี้วิธีจับอาวุธนะก็อันเนี้ยสอดเข้าไปได้เลย ชึบ วาง ให้โซ่ได้นี่ เท่เนาะ สุดๆเลยตัวนี้ อันนี้ก็ให้ถือลูกตุ้มได้นะครับ ส่วนของดาบนั้นถ้าจะถือดาบ นี่วิธีใส่ก็จะเป็นแบบว่า อ้าวไม่ให้ดึงออกทางนี้ ดึงออกอย่างนี้ครับ ก็สอดเข้าไปที่มือ ก็เสียบเข้าไปนี่ ได้ถือดาบอย่างเท่ และบูมแมลงอันนี้เดี๋ยวผม อันนี้ครับมือเขาจะมี ที่เป็นสลักเสียบอยู่ ก็สามารถสอดเข้าไปได้เลยสอดเข้าไปให้ถือ ชึบนี่อย่างนี้นะครับเรียบร้อย ก็น่าจะรีวิวครบถ้วนแล้วสำหรับตัว Denjiman อันนี้นะครับอันนี้ถ้าใครยังไม่เคยเปิดใจให้ซูเปอร์ minipla ตัวนี้ผมว่าเป็นตัวที่ เริ่มได้ดีเลยแหละแบบ คุณจะชอบมันแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าไม่เคยดูเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยซึ่งผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันตอนแรกก็แต่ว่า ไม่สนใจมันแต่ก็ลองเอามาขำๆนะครับซึ่งเล่นแล้วไม่ขำเล่นแล้วชอบ <laughs> ก็ ลองดูกันได้นะครับทางเพจผมเนี่ยหมดแล้วแหละตัวเนี้ย ก็แต่ว่าในตัวอนาคตก็คงมีตัวใหม่ๆมาเทคโนโลยีก็จะดีขึ้นไปอีกนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถ มา ติดตามชมข่าวสารได้ที่เพจ Raida Toy Collector นะครับซึ่งขบวนการต่อไปเนี่ยที่ เราเดากันอ่ะคิดว่าน่าจะเป็น Mega Danger กลับมาทำใหม่นะครับซึ่งถ้าใครแบบรอโอกาสอยู่เนี่ย ก็อาจจะได้เห็นตัวของ Mega Danger เพิ่มเข้ามานะครับ วันนี้ก็รีวิวสั้นๆเพียงประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมกันครับ